สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Volley FC นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน เนื่องจากว่ามัวยุ่งอยู่กับการทำงานนะครับ วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรามาอัปเดตนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้สมาคมวอลเลย์บอลก็ได้ประกาศรายชื่อผู้เล่น ที่จะลงแข่งในซีเกมที่จะแข่งในเดือนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Outside Hitter 1 อัจฉราพร คงยศ 2. ชัชชุอร โมกศรี 3. กนิกา ทีปโชติ 4. วิภาวีศรีทอง 5. สุทัตตาเชื้อวู่หลิม ส่วนตำแหน่ง OPP นะครับ ก็จะมีพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับ แล้วก็ Middle Block ประกอบไปด้วย 1. ทัดดาว นึกแจ้ง 2. หัตถยา บำรุงสุข 3. จรัสพรบรรดาศักดิ์ 4. ทิชกรบุญเลิศ แล้วก็เซตเตอร์นะครับ 1. พรพันธ์เกิดปราด 2. สิริมามานกิจ แล้วก็ลิเบโร่นะครับ ประกอบไปด้วยปิยนุชแป้นน้อย แล้วก็สุทัตตาไพโรจน์นะครับ ส่วนตารางการแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นการแข่งแบบพบกันหมดนะครับ วันที่ 13 พฤษภาคม เวลา 19:30 น.นะครับ จะเป็นอินโดนีเซียพบเวียดนาม 14 พฤษภาคม เวลา 17 นาฬิกา มาเลเซียพบฟิลิปปินส์ 15 พฤษภาคม เวลา 12 นาฬิกา ไทยพบฟิลิปปินส์ 17 นาฬิกา อินโดนีเซียพบมาเลเซีย 16 พฤษภาคม เวลา 12 นาฬิกา เวียดนามพบมาเลเซีย เวลา 17 นาฬิกา ไทยพบอินโดนีเซีย 17 พฤษภาคม เวลา 20 นาฬิกา ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย เวลา 17 นาฬิกา เวียดนามพบไทย วันที่ 18 พฤษภาคม เวลา 12 นาฬิกา มาเลเซียพบไทย เวลา 17 นาฬิกา ฟิลิปปินส์พบเวียดนาม แล้วก็วันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ เวลา 14:30 น.ก็จะเป็นรอบชิงเหรียญทองแดงนะครับ เวลา 17 นาฬิกาจะเป็นรอบชิงเหรียญทองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ